แล้วไม่มีใครกดคลิปเปิด
ไม่เป็นไรเพราะเรา
เดี๋ยวนี้กดให้ก็ได้
อ๋อ
เรียวๆ
โอเค
วันนี้จะมา
มันไม่โฟกัสปะ
เรียนกับเพื่อน
สายตาพี่สั้นเปล่า
มันไม่ มันไม่โฟกัสแล้วปะเช็ดกล้องยัง
ๆฮะ
เออโอเค
อ๋อ
เออ
โอเค
ไม่พูดความทำเพลงเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไร
แล้วเราอยากฟังอยากฟังอยากฟัง
คือนั่งปิดมาตั้งแต่เช้าแหละ
จริง
แล้วใครเปิดอ่ะ
โอเค
เดนนี่กดเองก็ได้
cover ผมนะครับทุกคนไปฟังกันได้
เอาอะคาดหวังนะเนี่ยคาดหวังนะเนี่ย
เฮ้ยอย่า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  หยุดหยุด หยุด
ห้องนี้ไม่ค่อยเก็บเสียงนะ
โอเค
เปิดเสียงเปิดสุดยัง
โอเค
อ๋อโอเค
อุ๊ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เพลงญี่ปุ่น
เอ้ยภาษาญี่ปุ่น
อันนี้เสียงเน็กเหรอ
อืม
เก่งว่ะ เก่งมาก
อันนี้เป็นอะไรนะน้อง
คือมูดดีเนาะ
เหมือนแบบเหมือน native ร้องเองอะค่ะ
จริงนึกว่าเจ้าของภาษานะเนี่ย
โคตรจึ้งเลยว่ะ
เฮ้ยเสื้อแหวก
สวยนะสวยว่ะทำไมหน้าสวยหวานขนาด
จริงเสื้อแหวกอยู่นะเนี่ย
ผมโอ้ยเท่ขนาดนี้ครับทุกคนกิน
เศร้าเศร้าเศร้า อุ้ย อุ้ย อุ้ยขาวดำอ้าวไม่ขาวดำเฮ้ย
เฮ้ยแต่มูเหมือนญี่ปุ่นมากเลย
เฮ้ยขนมน่ากินมาก
เออจริง
เอ้ย
ญี่ปุ่นมาก
จริงญี่ปุ่นมาก อุ้ยเขามีเจาะคงเจาะคิ้วนะ นี่แน่
หล่อว่ะ
นี่แน่ นี่แน่
ชุดอะไรอ่ะชุดอะไร ตุ๊กตาคู่ใจ
สุด
อุ้ยคือมันแบ่ง mood ป่ะแบบขาวดำคือแบบมีความแบบเศร้าๆหน่อย
อืม
ใช่
ลองดูลองดูลองดู
แบบเมื่อก่อนกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ว้าย
อืม
เฮ้ย feel แฟนเวอร์
เออ boyfriend material เวอร์
อันนี้นะนี่นะนี่
เออ
ตะมุตะมิ
เนี่ย eye contact แบบว่านะ
โอ้ my god แฟนตายเลย
แฟนตาย แฟนตาย
แฟนเยอะ
หมาเปล่า
โอ้ยเศร้าอ่ะ
อุ้ยดีอ่ะ น่าจะแฟนนะมันเหมือนมีรองเท้าวางคู่กันปะ
แฟนแฟนแฟน เฮ้ย
โคตรจึ้ง
อุ้ย
ならばどうでもよかったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลย
ภาษาญี่ปุ่นพี่เน็กชัดมากอ่ะ
เฮ้ยดี ดีจริงว่ะไอเน็ก
เหมือน native เลยอ่ะ
จริง
อุ้ยเก่งมาก
อันนี้ดีจริงเอ้ ย อันนี้ดี
เก่ง
เก่งม
จริง
มากดีจริงดีจริง
าก พี่ชายสุดยอด เก่งมาก อย่างกับ native มาร้องเองบ้าเลย
เฮ้ยดีดีเลยมีโคตร
ดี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 
ท่อนนี้แบบ
มีคอมเมนต์อะไรไหมครับ
ต้องถามว่ามีอะไรอยากแบบอยากอธิบายไหมเออเออ
เออ อธิบายไหม
เออมันคืออะไร
ไม่เข้าใจเข้าใจว่าอะไรเข้าใจว่าอะไร
แฟนตาย
ตัว
อ๋อแฟนตาย
feel นั้นหรือเปล่า
อ่า
จะบอกหมาตายนะ
เออสุดท้าย
ให้คร่าวๆมันก็คือแบบเออก็เรื่องราวความรักแบบว่าภาพภาพขาวดำก็คือภาพแบบในปัจจุบันตอนนี้ภาพที่เป็นสีก็แบบสมัยก่อนก็จะเห็นว่าแบบเออมุมกล้องมันแทน
เห็นไหม
อืม
คนของแบบ
แทนคนรักใช่ไหม
คนรักอะไรอย่างนี้ก็แบบที่มีเล่นมีนู่นนี่นั่นหันมองมองกล้องอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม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 
เออแต่ว่าก็จะเห็นว่าแบบไอ้ภาพขาวดำมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มองกล้องเลยมันจะเป็น feel แบบ
อ๋อ
เออแผ่นแผ่นเห็นตามว่าแบบตั้งใจปลูกดอกไม้ดอกนี้เพื่อแบบไปหาเธอนะอะไรอย่างนี้
อื
โอ้
โอ้ย
ย
ม
ซึ้ง
เออ
โอ้ยดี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 
ใช่
อันนี้คือคิดคอนเซปต์เองปะ
เลิศเลย
ช่วยๆกันทีกับพี่ๆเขาแบบคิดว่าเสื้อผ้าผมเพลงอะไรทุกอย่างอะไรนู่นนี่นั่นมิก
โอ้ ย อืม เฮ้ยแต่ดีดี
แต่พี่ชอบ MV มากพี่ชอบ MV มากแบบเล่นได้แบบสุดยอด
แล้วผมก็
โคตร mood โคตร feel อ่ะ
ชอบเสียง
ชอบท่อนท้ายเหมือนกัน
เออเสียงผมเป็นไงบ้าง
เสียง
ดีเสียงดี
เฮ้ยแต่ว่าเสียง
โอ้โห
เสียงหวาน
ไม่คือเนี่ยไม่เคยฟังเน็กร้องเพลงญี่ปุ่นแบบเยอะขนาดนี้หมายถึงว่าแบบเพลงแบบทั้งเพลงอะไรเงี้ยแล้วแบบเออดีอ่ะดีดี
ใช่เหมือนคนญี่ปุ่นมากแบบ
เอาจริงพี่ก็ไม่เคยพี่ก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นนะแต่ว่าเออมันก็ดูญี่ปุ่นดีอะเออ
ชัดมาก จริงจริงเยี่ยมเยี่ยม
แต่ชอบตอนสุดท้ายที่สุดเหมือนกัน
Same
ตอนสุดท้ายแบบ
ภาพสวย
ขนลุกอ่ะ
อืม
โคตร feel อ่ะ
ครับผมใครยังไม่ได้ฟังไปฟังด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฟังด้วยครับ